แห่ชื่นชม น้องปีใหม่ช่วยงานต้อนรับแขกเก่งมาก รู้เลยว่าแม่แอฟทักษอรสอนมาดี ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ กับการสูญเสียคุณพ่อผู้เป็นที่รัก คุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ หลังป่วยมะเร็งมานานหลายปีค่ะ โดยมีการประกอบพิธีตามศาสนาที่วัดธาตุทอง ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิงไปร่วมไว้อาลัย และแสดงความเสียใจกับแอฟทักษอรและครอบครัวภักดิ์สุขเจริญกันอย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือนักแสดงสาวคุณทรายเจริญปุระที่ได้โพสต์ข้อความไว้ว่าคุณแอฟมีน้ำใจกับทรายมาตลอดตั้งแต่ตอนอยู่กองนเรศวร คอยถาม คอยเอากันแดดให้ ตอนพ่อเสีย แม่เสีย คุณแอฟมาหาตลอด เสียใจกับคุณแอฟและครอบครัวด้วยนะคะ เห็นปีใหม่ช่วยรับรองแขกในงาน หลานน่าเอ็นดู ถ้าคุณตาได้เห็นคงปลื้มใจมากๆนะคะ ซึ่งทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า คอยเอากันแดดให้ยังจำได้อีก ขอบคุณทรายเช่นกันค่ะ ที่น่ารักห่วงใยดูแลแอฟเสมอ ขณะที่ชาวเน็ตค่ะ เมื่อเห็นคลิปแล้วก็ต่างอดชื่นชมไม่ได้กับความน่ารักของน้องปีใหม่ที่ช่วยคุณแม่รับแขกอย่างแข็งขัน โดยบางคอมเมนต์ก็ได้บอกว่าน้องปีรู้เรื่องมากเลย สอนลูกได้ดีมากเลย แม่แอฟทั้งกิริยามารยาทคำพูดคำจา รู้เลยว่าแม่แอฟสอนลูกดีมาก น้องปีต้อนรับแขกเก่งมาก อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ